ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะฮะวันนี้ก็ จัดส่งรถนะฮะไม่ก็ ยังน่าจะเรียกรถน่าจะ อ่า ยังไงนะครับเพราะว่า ไม่มีเครื่องยนต์นะครับเราเรียกเป็นตู้รถบัสดีกว่าครับผม เป็นตู้รถบัส นะฮะสองคัน เดี๋ยวเราวันนี้นะฮะจะไปส่งให้ อยู่ที่จังหวัด อะไรล่ะ หนองบัวลำพูนะครับหนองบัวลำพูอ่ะก็มาด้วยกันอยู่สองคันนะครับ ของผมเป็น ตู้รถบัสมาจาก ขานุนะครับ ขานุนี่น่าจะอยู่ นั่นแนว เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ นะแล้วก็ของหัวหน้าสอนนี่จะเป็น ร้อยเอ็ดมหาชัยนะครับ แล้วก็ ของผมในนครสวรรค์ขานุนะ นะครับเดี๋ยวไปดูกันหน้างานครับนี่ดูหัวหน้าสอนก่อน <laughs> รถนะลากนะครับของ ซูเปอร์เซียของเราสีขาวนะครับคันเก่าๆนะครับ ก็ปลดระวางแล้วครับเอาไว้แกะขยะอย่างเดียว มาดูรถหัวหน้าสองนู่นครับโอ้โห สภาพ คอกเนต แบบเหล็กเนต ไม่ทนทานเลยนะครับเหล็ก นี่เราใกล้จะถึงบายพาสขอนแก่นแล้วครับ ออกมาตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวแซงดูรถหัวหน้าสอนก่อนนะครับ อ่ารถหัวหน้าสอน แต่ช่วงนี้ก็รถเยอะนะครับรถเยอะ เดี๋ยวไม่แซงดีกว่านะฮะเดี๋ยว บายพาสนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนโค้งครับ เนี่ยใกล้ จะจะถึงอ่า บายพาสแล้วครับเดี๋ยวมาดูรถหัวหน้าสอนครับ <laughs> สภาพนี่โอ้โหปิวแวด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 เลยนะฮะ ผ้าไม่ใช่ผ้าเราเป็นเศษผ้าเศษอะไรนะที่เขามัด อ่าคอกไว้นะมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ นี่ <laughs> ไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมใส่หมวดกันสั่นนะครับก็เลยเอ่อไม่เห็นเท่าไหร่นะครับนน แต่รถนี่โอ้ยพวงมาลัยนี่เบา นะครับคันนี้นะเป็นรถ อีโน่ FD นะครับที่มาจาก อยุธยานะครับ เป็นแบบเบาเบาจนล็อกแรกนะไป เบามากนะครับขนาดเป็นปั๊มสายพานนะ ไม่ใช่ปั๊มเสียบหน้านะครับเป็นปั๊มสายพาน เดี๋ยวให้ซูมซูมมาดูนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาแซงดูครับ โอ้ย ควันดำ ควันดำ โอ้ขึ้นมอขึ้นมอ เป็นฮีโน่ เอช โอ เจ็ด ซี นะครับร้อยแปดสิบห้าแรงนะครับทะเบียนยังไม่ขาดนะคันนี้ ทะเบียนยังไม่ขาดนะครับ ก็เลยเอาไปใช้งานก่อนครับ แต่คอกเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวดูแซงก่อนนะครับ สภาพไม่ค่อย ไปบรรทุกอะไรไม่ได้นะนอกนอกนอกจากจะทุก บรรทุกเอ่อพวก กับ ขวดน้ำนะครับพลาสติกอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะได้อยู่แต่โอ้ไม่น่าไม่น่าได้หรอกคอกเลยทิ้งเลยครับตัดทิ้งเลย อันนี้ยัง คอกเนี่ยไม่สวยครับ นี่ครับ แสง นี่ <laughs> เออเออก็ปีแวดแวด เออ เอฟ ดีครับไป อ่าก็ เดี๋ยว ไปก่อนหัวหน้าสอนครับ อ่ารถ เก่าครับรถเก่าของแก แล้วก็มัน ยังไม่รู้ใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ เออหัวหน้าสอนมาแล้วครับเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนครับ โอ้โห ดูรถ ดูรถซะก่อนครับ ปูเบรกอย่างดี เออ ยังอ่ะ ห้องรอไหมนายห้องรอไหม ยังอ่ะ เออ เออลงไปลงไปห้องรอไหมนาย <laughs> ไปอีกไปอีกไปอีก อีกนิดนึง โอ้ เนี่ย เนี่ย ดู เดี๋ยวเรามา พักกินข้าวครับที่ใบพัดขอนแก่นครับเดี๋ยวมาด้วยกันห้าคนครับเรามาดูคันนี้ เหล็กคันนี้กลัวมันไม่อยู่นะครับดู เชื่อมแบบ อันนี้ผมก็เลยตัดคัสซีนะครับเนี่ย ตัดคัสซีเพื่อ ใส่ มัดโซ่ให้ดีนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ไม่มีเครื่องนะครับ โอ้คันนี้คอกเนี่ย คอกนี่ยาง <laughs> ยางทรหดเลย เนี่ยคันนี้ใครหาอยู่ครับ เอฟ ดี มีทะเบียนครบ ได้หรอกบ่ไปหยัง
โอ้ยหวงลาดเพิ่นก็ยับไปแน่
ฮะ
นาเกียรติละ
เอาเจ้าใครบอกให้เจ้าจอดอยู่บุญจะคือบ่จอด ไปจ้าไปนัด พ่อพ่อ พ่อ เอาเอา โอ้ บืนเลยว่ะ บืนแนวห้องล้อเลยว่ะ ว้า เอา เอามันลากไปเสร็จนะ ฮะ เอามันเบรกอยู่ป่ะนั่น โอ้เห็ดอย่างก็เห็ด <laughs> โคตรพูด ไปบักไก่เลยป่ะนี่ บอกงับหน่อยเดียวไหม อ่ะเดี๋ยวพักกินข้าวเดี๋ยวเราจะไป ข้ามเขา เขาขาดนะครับ ข้ามเขาขาดเดี๋ยวมาคอยชมคันนี้ว่าจะขึ้นเขาขาดได้ไหม นะฮะตัวนี้นะ โอ้ แล้วจอดยังไก่ข้างในเนี่ย กำลังจะขึ้นเขานะครับก็ หัวหน้าสอนไปก่อนแล้วครับไม่ทันครับเพราะว่าผมออกมาตอนกินข้าวนะครับออกมาช้ากว่า เขานะครับหลายชั่วโมงเอ้ยหลายนาทีนะครับเดี๋ยวมาลอง มาเช็คก่อนขึ้นเขาครับเช็ค โซ่ครับ ว่ามีอะไร โอ้โหโก่งเลย <laughs> ตัวข้างล่างนี่โก่งเลยนะครับ แต่
ซื้อน้ำกาแฟกินแน่
สี่เส้นสดเอ้ยโซ่สี่เส้นนะมาเกาะคัสซี แล้วก็เกาะใส่คานนี้ตัวหนึ่งแล้วก็เกาะคานหลังตัวหนึ่งแล้วก็มีคานหลังอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ เนี่ย ไม่มีหลุดครับ
น้ำกาแฟ
ไปเดี๋ยว
น้ำกาแฟ
อยู่ใส่ มันบอกมีขายได้อยู่เนี่ย ไปเดี๋ยวขึ้นเขาครับเนี่ยเขาตรงนี้
น้ำกาแฟ
ผมมีดอกไปไปไปเดี๋ยวไปซื้อพุ่น โอ้เนี่ยนายนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ มันขายอยู่นี่ เอาไปซื้อเอา เอากาแฟมาให้นะ ห้าสิบบาท พอผมพูดนะเอาอีกสามบาทนะ ไปเดี๋ยวรอขึ้นเขาครับ ให้หัวหน้าไปก่อนอย่า เขาลูกนี้ก็ เขากำลังสร้าง อ่ะนะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเดี๋ยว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 จะถ่ายคลิป อ่า บรรยากาศเขาตรงนี้นะ ถ้าใครไม่เคยผ่านนะครับเส้นนี้หนองสังนะครับ เป็นอำเภอหนองสัง อืม ไปครับผม เดี๋ยวไปชมกันครับ นะ ตอนขึ้นเขาใครไม่เคยมาบรรยากาศ ข้างหลังผมก็เป็นรถบัสนะ <laughs> เนี่ย เนี่ย โค้งนี่ก็ขึ้นแล้วนะครับ เขา เขาไม่ ยาวมากนะครับแต่มันชันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ขึ้นเกียร์สี่นะครับ นะขึ้นเขาแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ขึ้นเกียร์สี่ครับ ไม่ได้ชมของหัวหน้าสอนเลย โอ้เขาขยายละเลนเอ็นไหลทางนะครับฝั่งโน้น รอบต่ำแล้วครับเกียร์สี่ ขึ้นเกียร์สามครับ เดี๋ยวพาชมวิวเขื่อน อุบลรัตน์นะครับซ้ายมือของเราจะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์ เส้นนี้ถ้าลากรถหนักๆนะครับ ต้องเอา รถที่ลากนะต้องใช้พวก มีตัวทุ่นแรงไอ้ทุ่นน้ำหนักลงกดเพลาด้วยนะครับถ้าฝนตกปุ๊บเนี่ยมันจะฟรีนะ เพราะว่าผมเคยมาลากแล้วหัวยาวนะครับ ตัวเก่า นะมันจะฟรีเลย เนี่ยหนองสังครับ ประตูสู่หนองบัวลำพู เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นสกายวอล์คครับ อยู่ซ้ายมือของเรายังไม่เปิดให้นะฮะใครผ่านมาแถวนี้ก็ลองมาเที่ยวดูครับนี่ฮะสกายวอล์คซ้ายมือ นะแล้วก็วิว นะครับนี่ครับเขื่อนครับ ขึ้นแค่นี้ครับหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ลงแล้วครับทีนี้ ลงก็เกียร์สามครับ เดี๋ยวให้ผ่านพ้นพ้น พ้นพ้นตรงนี้ไปก่อนผมจะใส่เกียร์สี่ เพราะว่าตรงนี้มันชันเหมือนกันครับน่ากลัวอยู่ครับ นะครับเห็นไหม วิวข้างล่าง มี ช็อปเบรกช่วยไว้อยู่ครับ ใส่เกียร์สี่ดีกว่าครับ เนี่ยเขาแค่นี้แหละครับผม <laughs> ลงก็ลงก็ประมาณหนึ่งครับ แต่อันนี้เราลากรถมานะครับ มาลงครับ ฝั่งนี้จะเป็น แหล่งชมวิวนะครับเป็นร้านอาหาร ขยับออกไปนิดนึง หมดแล้วครับแค่นี้แหละนะ แล้วก็จะมีลงอีกนิดนึงครับ ลงพวกนั้นก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ เขาตรงนี้ รถโดยสารยังวิ่งอยู่ครับ สายไหนนี่ โอ้ไม่ใช่ครับ มหาลัยครับรถมหาลัย เนี่ยก็เนี่ยก็จะลงตรงนี้อีกทีนึงก็หมดแล้วครับ ฝั่งซ้ายมือเราจะเป็นเขื่อนนะ ตีนเขื่อน ลง เนี่ยรถขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นได้อยู่แต่ช้าครับ สิบล้อบรรทุกน้ำมัน เนี่ยหมดแล้วครับแค่นี้แหละ <laughs> เขา ตรงตีนเขาตรงนี้น้ำท่วมนะ ช่วงผมมาช่วงน้ำท่วมโอ้โห ท่วมบ้านคนเลยมันจะมีบ้านคนอยู่หลัง ในซ้ายมือ เนี่ยเป็นมีมีร้านอาหารครับฝั่งซ้ายมือมีปลานะปลาเนื้ออ่อนปลา แดดเดียวนะครับ ใคร ผ่านมาก็แวะมาดูครับ ไปครับผมนะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวพาไปชม การส่งมอบตู้รถบัสให้ วัดนะครับไม่รู้วัดไหนนะครับวัดป่านะครับเดี๋ยวเราไปชอยชมนะครับมีสองตู้ด้วยกันนะครับผม ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ